อ่า มือฉันนั้นมีผีจริงมองดูกันให้ดีๆแปลงเป็นอะไรล่ะนี่ดูให้ดีแปลงเป็นงูใหญ่ งาบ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 มือฉันนั้นมีผีจริงมองดูกันให้ดีๆแปลงเป็นอะไรล่ะนี่ ดูให้ดีแปลงเป็นคนตายลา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 มือฉันนั้นมีสีจริงมองดูกันให้ดีๆแปลงเป็นอะไรล่ะนี่ดูให้ดีแปลงเป็นดอกไม้ ลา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 มือฉันนั้นมีสีจริงมองดูกันให้ดีๆแปลงเป็นอะไรล่ะนี่ดูให้ดีเป็นเป็นจระเข้ งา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 มือฉันนั้นมีเสียจริงมองดูกันให้ดีๆแปลงเป็นอะไรล่ะนี่ ดูให้ดี แปลงเป็นคน เดิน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 ให้ฉันนั้นมีเสียจริงมองดูกันให้ดีๆแปลงเป็นอะไรล่ะนี่ดูให้ดีแปลงเป็นจิ้งจกจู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 ในฉันนั้นไม่เสียจริงลองดูกันให้ดีๆมันเป็นอะไร ดูให้ดีเป็นเป็นหัวเล็ก ลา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 มือฉันนั้นมีเสียจริง
โอ้โห
มองดูกันให้ดีๆแปลงเป็นอะไรล่ะนี่ดูให้ดีเป็นเป็นเรือใหญ่ เรือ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 มือฉันนั้นมี
โห
มองดูกันให้ดีๆเป็นเป็นอะไรล่ะนี่ดูให้ดีเป็นเป็นกุ้ง
เยอะ
กุ้ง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 
จบยังเนี่ย
มือฉันนั้นมีเสียจริงมองดูกันให้ดีๆแปลงเป็นอะไรล่ะนี่ดูให้ดีเป็นเป็นผีเสื้อบิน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 
โอ้ จบยังครับ
จบแล้ว
เก่งมา
โอ้ยังไม่จบ
ก เอายาวมากเลยนะเพลง
มือฉันนั้นมีจริงมองดูกันให้ดีๆแปลงเป็นอะไรล่ะนี่ดูให้ดีเป็นเป็นกบโดด กบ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 ก
ขอบคุณคร
บัยัง
บ เอา
มือฉันนั้นมีจริงมองดูกันให้ดีๆเป็นเป็นอะไรเลย